Loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so contented where you are, but it hurts like hell.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับพบรายการ SkizzTV นะครับรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะฮะสำหรับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมกำลังรับชมเกมง่ำง่ำหรรษานะครับก็เป็นเกมเว็บเกมหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมตอนนี้นะครับก็อย่างที่เคยเล่นเป็น part ที่แล้วนะครับแล้วก็โดนชาวบ้านเขาง่ำจนเสียชีวิตนะครับแล้วก็ต้องโวยวายจนต้องหนีออกมาอะไรอย่างนี้นะครับก็สำหรับ part นี้ก็มีคนเรียกร้องเข้ามามากมายนะครับบอกว่าพี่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 เล่นเกมนี้หน่อยดิเล่นอีกต่ออีก part หนึ่งนะครับก็เรียกร้องเข้ามาอย่างกับไม้มิ้นเลยนะครับเล่นอีกสิคะอะไรอย่างนี้นะโอเคครับก็อยู่กับเกมง่ำง่ำนะครับเป็นเกมเว็บโอเคเรามาตั้งชื่อกันดีกว่านะครับชื่ออะไรกันดีนะ ชื่ออะไรดีฮะคุณผู้ชมคิดครับ คิด สุดท้ายก็กลายเป็นคิดไม่ออก <laughs> ไม่รู้จะถามทำไม ชื่อคิดไม่ออกนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับก็อาจจะอธิบายคร่าวๆนะครับว่าเดี๋ยวว่าเราเนี่ยต้องเป็นไอตัวกลมๆนะครับโอ๊ยเดี๋ยวตัวใหญ่ตัวใหญ่อะไรเนี่ยไอซีดก็สำหรับเกมนี้เราต้องเป็นไอตัวกลมๆนะครับเราไปกินไอเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนานานะครับอย่างที่เห็นในแผนที่นะครับกินไปกินมาตัวเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นไปแล้วก็เราก็ไปมั่มคนที่ตัวเล็กกว่าเท่านั้นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือปลาเล็กกินปลาใหญ่โอ้โหเดี๋ยวหลบ ชาวบ้านเขาบอกให้มันหลบตรงนี้ มันหลบไปตรงนี้ฮะ เก่งจริงครับมาเด้ นะครับไอ้สีเขียวๆนี้ถ้าโดนแล้วมันจะแตกตัวกระจายเป็นเศษเล็กเศษน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องง่ำก่อนนะครับงาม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 โอ้ยไอ้จีนแดงงามงามไอ้แซมไอ้แซมไอ้แซม มานี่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 ทำไมไปนู่นล่ะลูกมีตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีหน้าตาด้วย <laughs> มีตาด้วยโอ้โหหน้าเป็นปลาบู่เลยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนลูกโอ้โหเดี๋ยว สีเกมจากไหนเนี่ยโอ้โห US โอ้โหชื่อเป็นอเมริกา อย่ามายุ่งกันแล้วเดี๋ยวลุงแซมลุงแซมลุงแซมเดี๋ยวไอ้หน้าไอ้หน้าไอ้หน้างามงาม มาแล้ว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 เดี๋ยวไอ้นี่มันต้องติดมุมมันต้องติดมุมแน่ๆนี่อะไรเนี่ย I am black I am black ชั้นดำคนที่ <laughs> คนบ้าอะไรชื่อดำเอาไอ้วีดไอ้วีดไอ้กัญชาเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นเรารักกันได้ เดี๋ยวกัญชากัญชาล่ะลูกไอ้โลกไอ้โลกไอ้โลกนิ่งไอ้โลกนิ่ง <laughs> กินโลก <laughs> ใหญ่ใหญ่แล้วบางทีนี้ ต้องกินเศษเล็กเศษน้อยกันฮะ I am back อะไรอะไรที่กูอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอ้ feed me แจกฉัน โอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่งามงาม <laughs> ก็สำหรับคลิปที่แล้วนะครับก็มีคนแนะนำไอ้หน้าหมาไอ้หมาไอ้หมา ไอ้มีหมาไอ้หมาไอ้หน้าหมามาดิมาดิมาดิจะไปไหนจะไปไหนไอ้ธุรกิจไอ้หน้าหมาไอ้บั่นไส้ หน้าหมาเดี๋ยว ต้องรวมหัวกันกินเด็ กินยัง งับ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 ไอ้หน้าเพนกวิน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 ไอ้หน้าหมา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 มาดิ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 เดี๋ยวมันติดมุมเดี๋ยวมันติดมุมเดี๋ยวมันติดมุมติดมุมติดมุมสิวะไอ้มานี่โอ้โหไม่ไปกินชาวบ้านยี่มันผิวโอ้โหนี่อะไรใหญ่ยักษ์นักหนาเนี่ย โหคิดจะคลองเซิร์ฟกันทีเดียวเอาละเว้ยเก็ตเล็กไอ้นี่มันพลิ้วไอ้นี่พลิ้วพลิ้วเหรอพลิ้วอย่า เอ้ยนี่ตาหมาแล้วหมาแล้วหมาแล้วไล่ไล่มันไล่มันไล่มันไล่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 ยำงำโอ้โหมันหนีแล้วหมดเลยวันนี้ โจทย์เก่าโจทย์เก่าโจทย์เก่าไอ้หน้าหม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 า มานี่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 อะไรอะไรไอ้นี่จะมากินอะไรไอ้บ้าอย่า กินอย่าลูกอย่า โอ๊ยมันมีข้างหน้าใหญ่ใหญ่ใหญ่ยักษ์เดี๋ยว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 โอ้โยมาช่วยหน่อยใครก็ได้มาช่วยหน่อยไอ้ฮิตเลอร์ไอ้ฮิตเลอร์มาดิ ไอ้ฮิตเลอร์ไอ้ฮิตเลอร์มาดิโอ้ยรอดพ้นไอ้โลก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 ช่วยเราหน่อยช่วยข้างล่างกระนาบข้างมันกระนาบข้างกระนาบข้างกระนาบข้างเราจะใหญ่ไปด้วยกันมานี่มานี่ ผิวผิวผิวง่ำง่ำเลยอย่างนี้ถ้าง่ำผิวอย่าอะไรจะมาผิวลุงแซมลุงแซมขอกินหน่อยลุงแซมขอกินขอกินขอกิน มานี่มานี่ อะไรไอ้นี่อะไรขอหน่อย ขอกินแน่รอบนี้มาเซียนมาเซียนโอ้ยไอ้หน้าเพนกวินไอ้บ้ามาทำไมเนี่ย หลบหลบไอ้กัญชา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 กัญชาเอามันเข้าไปหลบโอ้ป๊อตป๊อตเข้าไปหลบคิดว่ากูไม่กล้ากินเหรอเดี๋ยวอย่าท้าอย่าท้ามันออก มันแสบมันแสบเหลือเกิน เฮ้ย มันกินไอ้น้ำไอ้ H2O ไอ้น้ำมานี่มานี่ งับ thank you ไง ตอนนี้ตัวเราเริ่มใหญ่เลยครับใหญ่เท่าบ้านแล้วเนี่ยเริ่มใหญ่ใช้ได้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบพี่บ๊อบมาดิพี่บ๊อบเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหอร่อยโอ้โหอร่อยกันใหญ่อร่อยกันใหญ่อย่าเพิ่งมายุ่งกันโอ้โหมีซีแลนด์ประเทศอะไรวะมีโรมาเนียด้วยแน่มานี่มานี่มานี่มาให้กินหน่อยมาให้กินหน่อยง่ำง่ำหลบล็อกหลบเดี๋ยว เฮ้ยไอ้หน้าหมาไอ้หน้าหมาเดี๋ยวโจทย์เก่าโจทย์เก่าโจทย์เก่า มันมาแล้วจะมายุ่งกับกูอย่าเฮ้ยเดี๋ยวนี่สุดแมปโอ้โหชิปหายแล้วชิปหายไอ้หน้าหมาเดี๋ยวอย่าพึ่งไอ้หน้าหมาเดี๋ยว อย่าเรารักกันเรารักกันนะเพื่อนนะแน่เรารักกันลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตอนนี้ โอ้โหข้างล่างไอ้ข้างบนไอ้ข้างบนมันจะกินกันเดี๋ยวไอ้หน้าหมานี่ก็ หมาไม่พอยังทำสันดานหมาอีกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาให้กูกินหน่อยข้างล่างมาให้กูกินหน่อยไอ้ข้างล่างมาให้กูกินหน่อยมานี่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 โอ้โหไล่บี้กัน ระทึกยิ่งกว่าฟ้าเจ็ด กินนี่กินกิน แล้วก็พ่นใส่ใช่ไหมพ่นเดี๋ยวไอ้หน้าแมวไอ้หน้าแมวโอ้โหไอ้หน้าหมาเป็นลูกพี่หมา <laughs> ตัวใหญ่เท่าจอใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นเย็นนะลูกนะ ไอ้นี่ก็คิดไม่ออกเดี๋ยวแจกโอ๊ยโจอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเรายังอยากจะมีชีวิตอยู่ไออเมริกาใจเย็นใจเย็นไออเมริกาโอ้โหไอ้หน้าเพนกวินไอ้หน้าเพนกวินมาอีกแล้ว อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูไอ้โรมาเนียไอ้โรมาเนียไอ้โลกไอ้โลกไอ้เม็กซิโกไอ้อย่ากินอย่ากินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน โอ้ โหโอ้ไอ้รัสเซีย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  ไอ้โลกไอ้โลกไอ้โลกต้องโดนคงกินสักคนเหรอวะวันนี้ต้องอย่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันหลบมันฉลาดไอ้มันฉลาด เฮ้ยไอ้ก้าวแก๊กไอ้ก้าวแก๊กใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอไปกินไอ้หน้าก่อนไอ้หน้ากลมไอ้หน้ากลมวันนี้ไอ้หน้ากลมโอ้เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่า ไอ้ก้าวแก๊กโอเคฮะผมคิดว่าชื่อเรายังอาจจะไม่เป็นสิริมงคลเท่าไหร่ครับเราก็เลยแบบโดนกินอะไรอย่างนี้นะผมว่าไม่เกี่ยวกับฝีมือผมหรอกจริงๆนะครับจริงเดี๋ยวเสียงสูง เราจะเปลี่ยนชื่อกันให้แบบให้เป็นสิริมงคลในสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นชื่อ ชื่ออะไรดีฮะ part ที่แล้วเราปวดขี้มากมากมาก part นี้ล่ะ เอาเป็นหิวขี้มากมาก <laughs> หิวขี้ โอเคชูวับนะเป็นตัวเล็กเอวพริ้วเอวพริ้วอะไรอย่างนี้ เก็บโอ้โหมากินกันตรงหน้าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็นเพื่อน หิวขี้บอกหิวขี้เซียนมากหิวขี้เซียนมากครับพริ้ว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 นะ <laughs> นะครับกินไหมก้าวแก๊กกินไหมลูกกินไหมครับกินไหมครับหมุนหมุนกินไหมกินไหม ไม่ได้แดก กินไหมครับ หิวขี้หิวขี้กดตีนก่อนกดตีน อย่าไม่ได้แดกไม่ได้แดกอย่างนี้ไม่ได้แดกกิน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 ไหมกินไหมกินไหม ไม่ได้แดกโอ้โหชื่อเป็นอินเดียมาเลยเดี๋ยวใจเย็นไอ้นี่นิ่งไอ้นี่นิ่งโอ้โหใช่ยาวโอ้โหเฉียดฉิวเฉียดฉิวอย่าเฉียดฉิวเฉียดฉิวเฉียดฉิวโอ้โหหิวขี้ยังรอดอยู่ครับหิวขี้ หิวขี้ยังเก่งกาจโอ้โหนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ยกิฟฟี่กิฟฟี่แผงสีเขียวเปล่ามันทิฟฟี่วันนี้มันแบ่งแยกตัวไปอีกไอ้บ้าเดี๋ยวจะเร็วกันไปแล้วจะเร็วโอ้โหไอ้กูกู้ไอ้กูกู้งามงามโอ้โหไอ้หน้าหมา ใจเย็นไอ้หน้าหมาพี่หมานะโอ้โห รู้สึกว่าหน้าหมามันจะโหดกันไปละ นะครับดีสนัทนัดกินกันไหมล่ะฮะวัดกันได้ ไม่มีใครสู้เดี๋ยวไอ้สกี้ไอ้สกี้ ไอ้สกี้มันนี่โอ้โหเนี่ยอย่าพึ่งโอ้โหไอ้หน้าเพนกวินไอ้โจทย์เก่าใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนนะ โอเค โอเค อันนี้อะไรเนี่ยอีโลอีโลโอ้เดี๋ยวอีโลล็อกหลบซ้ายล็อกหลบขวานะครับมีชื่อดีด้วย กลัวไม่รู้ว่าดีใช่ไหมแม่ดีมาเด่นชัดเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นนั่นดีตายห่าไปแล้วเดี๋ยวไอหมาไอหมาใจเย็นหมาพึ่งอย่าพึ่งโหไล่กินกันเดเร็กเดเร็กอะไรไอเลขแปดไอเลขแปดเดี๋ยวนะจัดอย่าโอ้โหเลขแปดมีโอ้โหมีเป็นแก๊งมีเป็นแก๊งโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไอ้นี่ไอเคซีไอเคซีจะพิ้วกันไปแล้วไอ อะไรไอข้างบนไอกิฟกิฟเฮดี้กิฟฟี่ทิฟฟี่แผงสีเขียว นี่เจอพี่เขียวไม่มีชื่อด้วยใจเย็นใจเย็นจ้าใจเย็นจ้ารักกันรักกันนะ อิสกี้อิสกี้อิสกี้ไอเลขแปดไอเลขแปดไอเลขแปดเลขแปดโอ้โหไอสกี้ใหญ่ไอสกี้ใหญ่โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่เราไม่สู้เราไม่สู้ไม่สู้อะไรแดงแดงข้างล่าง โอ้โหชื่อที่บอกบ่งบอกความเป็น friend นะครับโอ้โห แม่ง friendly มากชื่อก็บอกแล้วว่าเพื่อน เพื่อนกันไม่ทำกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวโดนเพื่อนแดกขึ้นมาน่าจะยุ่งนะหักหลังนะ ไออเมริกาไออเมริกาไออเมริกาไอ้จ่าโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเขาว่ามันหนีอะไรมาเดี๋ยวโอ้โห เนียนเซิร์ฟเวอร์โอ้โหใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปอีกโอ้โห dog friend โอ้โหเพื่อนหมาเพื่อนหมา เพื่อนหมาโอ้โหหมาเจอเพื่อนของแท้โอ้โหแม่งชื่อแม่งเพื่อนแม่งไล่แดกหมาอยู่ ใจเย็นใจโอ้โหเราอยู่ท่ามกลางสมรภูมิท่ามกลางสมรภูมิใจเย็นใจเย็น ปล่อยไม่ได้จ่าอย่าคิดที่จะขึ้นมาลูกอย่าคิดที่จะขึ้นมา โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โหใหญ่ทับใหญ่ใหญ่ทับใหญ่หมาเริ่มมาหมาเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันแบ่งตัวกันทำไมวะ มันแบ่งตัวกันทำให้ อ๋อมันทำให้เคลื่อนที่ไวขึ้นฮะ อ๋อเก็ตละ เดี๋ยวเอาแล้วจึงจะปล่อยมันทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอา <laughs> ไม่กูกินเฉย thank you อ๋อกด W จะแบ่งตัว นะฮะ W แบ่งตัว อ๋อแล้วก็กลับมารวมเซลล์อย่างนี้อ๋อ get ละโอเคอย่างนี้ปล่อยอย่างนี้ปล่อยงามงามโอ้โหอย่างนี้แจ่มแจ่มแล้วเนี่ยธงนกธงประเทศอะไรวะเนี่ยมีนกด้วยไอ้บ้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า งับ ไอ้จมูกหมูจมูกหมูจมูกหมูโอ้โหผิวผิวไอ้เหี้ยเป็นหมูแต่ผิวไอ้บ้าน่าเราเป็นหิวขี้ไอ้หมู ไอ้หมู ไอ้หมูกินกิน กินหมู <laughs> แล้วก็ให้ตัวหนึ่งใหญ่มากๆนะครับตัวให้อีกตัวหนึ่งใหญ่มากๆปั๊บแล้วก็รวมเซลล์ใหม่ อ๋อ get ละ get โอ้โหแล้วนี่มากินอะไร อึบขอบมั่มมั่มมาปะจ้า ตายแล้วตาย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 ไม่น่าปล่อยไปเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้ อย่าไอ้ immortal โอ้โหมันไล่กินกันไอ้โลกไอ้โลกไอ้โลกง่ำง่ำง่ำโลกง่ำโลกกินโลกอร่อยอร่อยเหาะยัวมัม <laughs> ชื่อบอกว่าแม่มึง ยัวมัมโอ้โห เป็นการตั้งชื่อที่แบบอุบาทมากอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่ากินอย่ากิน คลิปนี้มันลุ้นระทึก ใจเย็นใจเย็นหมาหมาหมาใจเย็นหมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน ไอหมา หมา โอ้โหเล่นมาตั้งนาน โดนไอหมาคาบไปแดก โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกมนี้นะครับใครอยากเล่นก็อย่าลืมคลิกไปใต้คลิปนะครับผมจะแจกลิงก์ไว้ให้เล่นกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยโอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า หากคุณผู้ชมชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยการกดปุ่มสีแดงกันด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับ